Fall three stories or more into a big bush เราจะต้องตกจากที่สูงเกินกว่า สาม ชั้นลงในพุ่มใหญ่นะคะ พุ่มใหญ่จะเป็นพุ่มที่มีอยู่แล้วใน map ก็ได้หรือใช้ Big Bush Bomb ปา อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เงื่อนไขก็คือว่าขอแค่ให้เราตกจากที่สูงเกิน สาม ชั้นก็พอค่ะ ที่สูงเกิน สาม ชั้นเนี่ยจริงๆไปเล่นโหมดบิวก็ง่ายนะคะ สามารถบิวเองเลยก็ได้ หรือว่าจะไปเล่นโหมด Team Rumble ก็ได้ ถ้าใครมี perk Party Time อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ให้ลูกโป่งขึ้นไปสูงๆก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยลูกโป่ง แล้วค่อยตกลงมาที่พุ่มนะคะ แต่ของทรายไม่มีสักอย่างเลยก็เลยใช้ Big Bush Bomb นะคะ ไปที่ forty Speed ค่ะ กะว่าขึ้นมาด้านบนนี้นะคะ น่าจะเกิน สาม ชั้นแน่นอน แล้วก็ปาพุ่มลงไปค่ะ ตรงนี้ค่ะขึ้น zipline แล้วก็ปล่อยให้กระโดดเนี่ยมันน่าจะได้นะคะ คนก็เยอะมากแล้วปลาก็คือลงน้ำไม่ได้นะคะ ก็เลยปาไปอีกอันนึงมันขึ้นพุ่มแล้ว น่าจะพอใช้ได้ขอวนขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึง คนแบบเยอะมากนะ แต่ว่าน่าจะเป็นบอทนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนจริงๆน่าจะตายไปแล้ว แล้วก็ขึ้น zipline มาข้างบนนะคะ จากนั้นก็ขึ้น zipline อีกทีหนึ่งโอ้โห zipline แล้ว zipline อีกกระโดดลงไปให้ถึงตรงกลางเรียบร้อยค่ะ เกิน สาม ชั้นตกลงมาที่พุ่มผ่าน quest แล้วค่ะ แต่ถ้าเอาง่ายๆนะคะ ไปเล่น Team Rumble หรือว่าเป็น Battle Royale ที่เราสามารถบิวได้ปกติอะค่ะ อันนี้ก็จะง่ายกว่าเจอพุ่มที่ไหนบิวแค่ สาม ชั้นตกลงมาก็ได้แล้วค่ะ